อายวราไพรินทร์ยันตนไม่ใช่ผู้มาก่อนการรู้ล่วงหน้าใครติดคุกอีก อายวราไพรินทร์ยันตนไม่ใช่ผู้มาก่อนการรู้ล่วงหน้าใครติดคุกอีกพร้อมยินดีด้วยใบเตย ได้ประกันตัวจัดว่าเป็นตัวแม่ที่ออกมาแฉ Forex สาม ดี และเป็นหนึ่งในผู้เสียหายอายวราไพรินทร์ธนวริศพรยินดีกับ ใบเตยสุธีวันที่ได้รับการประกันตัวจากนี้ใครจะได้รับการประกันตัวอีกเป็นเรื่องของศาล ยืนยันตนไม่ใช่ผู้มาก่อนการที่จะรู้ว่าใครจะติดคุกอีกหรือใครจะได้รับการประกันตัวเป็นรายต่อไป ทีมข่าวได้เจอดาราสาวอายวราไพรินทร์ในงานเลี้ยงปาร์ตี้ซีโอไอดอลได้เปิดเผยว่า ตอนนี้มีผลงานเรื่องคดีรักร้างทางช่องวันเล่นคู่กับพี่ชาคริตและพี่แอฟทักษอร หลังจากที่ห่างหายจากละครนานถึงห้าปีรู้สึกคิดถึงกองถ่ายอยากกลับมาทำงานในกองถ่ายเหมือนเดิม ส่วนบทที่เล่นเป็นนักการเมืองคอยช่วยเหลือพี่แอฟในคดีหย่าร้าง เป็นเรื่องราวของคดีความเกี่ยวกับครอบครัวบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนติดตามทางช่องวัน เป็นผู้มาก่อนการรู้ล่วงหน้าว่าใบเตยได้รับการประกันตัว ไม่รู้เลยค่ะวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรื่องใบเตยว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า อายก็ตอบไปว่าถ้าใบเตยพิสูจน์ได้ก็จะได้รับการประกันตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้รับการประกันตัวจริงๆส่วนตัวอายไม่ทราบข้อมูลใดๆทั้งนั้นทราบพร้อมทุกคนนั่นแหละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาล อายทำหน้าที่ของตัวเองจบแล้วจากนี้ไปอายไม่ทราบอีกแล้วว่าใครจะถูกจับอีกหรือใครจะได้รับการประกันตาวอแหวนได้โทรเคลียร์กับใบเตยหรือยังเพราะอายโดนกระแสเป็นคนทำให้ดาราหลายคนติดคุก ไม่ได้โทรเคลียร์อะไรกับใครทั้งนั้นเป็นเรื่องปกติที่จะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบปล่อยให้มันเป็นไปตามขบวนการของเจ้าหน้าที่ดีกว่า